สามสี่อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบฟูจะพามาดูร้านสัตว์ที่มีสัตว์หลายตัวนะคะเชิญเดี๋ยวน้องใบฟูจะพาไปดูข้างในเลยค่ะ
ไปกันเลย
และแล้วก็จะมีร้านไอติม
มีร้านไอติมด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไปกินไอติมกันนะคะ โอ้โห นี่เป็นทางเข้าเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นทางเข้านะคะ
ไหนดูสิคะ โอ้ เป็นรูปหน้าอะไรเนี่ย
น้องกระต่าย
น้องกระต่ายเหรอคะ โอ้ เป็นซุ้มอุโมงค์ เข้าไปในซุ้มอุโมงค์ลอดอุโมงค์
นี่ค่ะ
โอ้เราก็เจอ
แล้วก็จะเจอกับ
สัตว์
สัตว์ตัวแรก
ตัวแรกมีอะไรบ้างคะ
มีเต่าค่ะ
เต่ายักษ์ โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย
แล้วก็จะมีน้องหมู
นู่น ไปที่คุณแม่นุ่นแม่ แม่ถือนกอยู่ไม่ภูมิแม่จับนกอยู่
อย่าปล่อยเดี๋ยวมันจะหาย
นก
อ๋อต้องแบแบภูแบมือลูกอ๋อไม่เอา
นี่ไปพูดป้าจับไปดูนี่นกพิราบเห็นไหม
อ๋อ
จับได้ไหมอ่ะ
จับได้ค่ะลูก
ได้เหรอ
หนูแบมือดิ
หนูแบแบหนูอย่าสะบัดนะ หนูต้องตั้งหนูต้อง
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่น่ากลัวเลย
ไม่เจ็บ ถ้าหนูกลัวไม่ไม่เอา เดี๋ยวเขาตกใจ
อ้าวไม่เป็นไรลูกไม่ต้องจับก็ได้
อ่าไม่จับ
อันนี้คือนก
อันนี้เข้าไปไหม
พีเจียน
เข้าไปไหม ล้างมือยังเมื่อกี้
อุ้ย
เอามาล้างมือก่อน
เปลี่ยนไหมว่าอยู่
มาเด็กจับให้น้องโอลิเวียจับให้น้องนี่ เอาเอาคืน คืนค่ะ
พี่ครับ
แป๊บหนึ่งใจเย็นให้ดูก่อน คืนค่ะ
โอ้ บินไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวลูก
อ่าไปไปไปไหนต่อคะ
ในน้องไว้จะพาไปให้อาหารสัตว์นะคะ
เหรอคะเอาไปเลยค่ะ อ้าว ไปเลยเข้าไปเลยค่ะ
น้องอาหารสัตว์อ่ะ
นี่เลยค่ะ เอาตรงนี้ค่ะ
ให้อาหารสัตว์ก่อน
อ่าเข้าไปค่ะ นี่ต่อแถวค่ะ นี่ค่ะ ลูกทางนี้ค่ะ เราจะเข้าไปให้อาหารสัตว์กันนะคะ
ทุกอย่างทุกตัวเลยนะ
จ้า
อ่าเดินเข้าไปเลย
เอาไปล้างมือค่ะ
ไปล้างมือก่อนตอนนี้เราก็ต้องล้างมือกันก่อนนะคะ
ก่อนอ้าวอ้าวครับผม
ถือก่อน
อ่าเข้าไปเลย
เอาเข้าไปเลย
น้องไปพูล้างมือนะคะ
มันโยนหา
เอาอาหารค่ะอ้าวเข้าไปเลย
เข้าไปให้หนูก็เข้าไปเข้าไปด้วย
ป๊าป๊าไม่เข้าลูกไม่เป็นไรป๊าป๊าอยู่ข้างนอก
เข้าไหม
Excuse me.
อ้าวไป
เดี๋ยวไอ้
นี่ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้นะคะ
เข้าดูเข้าดูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ให้แกะกินเหรอ
ใบพลูเดินเข้ามาก่อนค่ะ เดินเข้ามาเดิน
ให้แกะเหรอ
เดินเข้ามา
ให้เตาเนาะ
เออเต่าก็กินได้ลูก อันนี้คือตัวอะไรคะ
เต่าค่ะเดี๋ยวน้องจะให้อาหารเต่านะคะ
ไหนดูสิคะนู่นให้ตุ๊กหมูนู่นนู่นให้พี่แกะนู่น
ไปเต่าตัวใหญ่นะลูกไปดูเต่าตัวใหญ่นั่นเดินไปเต่าตัวใหญ่
โอเค bye bye ก่อน
แล้วใบพลูใบพลูอย่าถอยสิ